นี่ครับหลังจากล้างเสร็จแล้วตัวนี้ก็ นี่ครับทำให้สะอาดแบบนี้เลยครับ ถ้าขาวกว่านี้ก็ใหม่แล้วครับ นี่ครับขาวใสๆแบบนี้ครับ ให้ดูช่องนี้ครับนี่ครับ ตัวนี้ช่องตัว ไอเสียวนเข้านะครับ นี่ก็ล้างออกหมดนี่นะครับ ตัวนี้คือปากที่ตัวเอาบูทเข้านะครับ ก็คือมาจากเทอร์โบครับผ่านอินเตอร์ แล้วก็มาเอาเข้าตรงนี้ครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์วัดของลมที่มาว่ามากน้อยขนาดไหนครับ ส่วนตัวนี้เป็น temp นะครับ วัดอุณหภูมิ ในท่อร่วมไอดีว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ นี่ครับ ก็แบบนี้เลยครับ นี่ก็ว่าปีกผีเสื้อครับ ก็ทำความสะอาดให้หมดแล้วครับ เดี๋ยวไปดูตัวท่อที่ผมทำความสะอาดให้อีก ไล่ทำความสะอาดให้แล้วครับ ก็ไล่ล้วงออกให้ก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ ไล่ล้วงออกเอา ผ้าไล่เช็ดออกให้ครับ ก็ ตอนนี้ที่ดำๆนี่ก็มันเป็นท่อร่วมไอดีครับ ก็จะเอาน้ำยาอะไรฉีดเข้าไปไม่ได้ครับ ต้องใช้ ผ้าสะอาดสะอาดไล่เช็ดนี่ก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวประกอบดูครับ